คือมันเป็นแบบไข่เจียวแบบสูตรพิเศษสำหรับSuPungเลย ร้านอาหาร5ดาวทำอ่ะนี่ขนาดปอกยังไม่แตกเลยอ่ะทุกคนเนี่ยยังกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกัน ได้เหรอวะได้ไหมได้ ได้อยู่มั้งได้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuPungนะคะวันนี้ค่ะทุกคนฉันจะมาทำคลิป vlog 1วันเต็มเลยนะคะทุกคนก็คือฉันจะถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยว่าฉันทำอะไรบ้างอันนี้ฉันก็เพิ่งตื่นเลยนะคะตอนนี้ประมาณ 7:40 เห็นไหมไม่เห็นหรอกตอนนี้ประมาณ 7:40 กว่าแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะสายแล้วเพราะว่าวันนี้ฉันนัดกับเพื่อนจะไปดูหนังตอนประมาณเที่ยงค่ะรอบมันออกเที่ยงนะแต่ไม่รู้จะไปทันไหมถ้าไม่ทันก็ต้องดูสักเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนงั้นฉันก็ต้องขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาทาครีมก่อนไปกินข้าวเช้านะคะคืองงมากนี่ตัวเครื่องแป้งก็มีแต่ไปถ่ายข้างล่างวะก็คือแสงมันไม่เข้านะคะทุกคนหน้ามืดไปเลยหน้ามืดไม่ใช่แบบหน้ามืดแบบนี้นะอะไรคือนี่แหละมาถ่ายคนเดียวแล้วแบบไม่มีคนขำมุกให้เลยโคตรท้อ ตอนนี้ฉันก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอาหารเช้าของฉันจะเป็นอะไรซึ่งแน่นอนว่าฉันทำกับข้าวกินเองนะคะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อไม่ใช่แบบว่า พอจะทำได้อยู่นะคะอาหารเช้าวันนี้ทุกคนต้องอึ้งแน่นอนเพราะว่าเป็นอาหารที่แบบโอ้โห ร้านอาหาร5ดาวทำอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยอาหาร5ดาวของเราวันนี้นะคะก็คือไข่เจียวนั่นเอง ร้านอาหาร5ดาวทำอ่ะ คือมันเป็นแบบไข่เจียวแบบสูตรพิเศษสำหรับSuPungเลยฝีมือใช่นะคะต้องบอกว่าแบบโอ้โหไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรนี่อะไรอย่างนี้นะคะจากฝีมือการตอกไข่ก็ดูได้แล้วนะคะว่าเป็นเชฟฝีมือขนาดไหนอะเนาะก็ดูดินี่ขนาดปอกยังไม่แตกเลยอะทุกคนเนี่ยยังกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกันมันต้องขนาดไหนอะต้องแบบเชฟมืออาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ส่วนตัวใช่นะคะฉันไม่ชอบไข่ที่ปรุงเพราะว่าสีมันไม่สวยอะคือปรุงแล้วมันใส่แบบพวกที่มันใส่น้ำปลาน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันจะแบบสีไข่เจียวมันจะดำไงสีไข่มันจะดำพอเวลาเอาไปทอดอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกดำๆใช่ไหมแล้วมันดูไม่น่ากินอ่ะไม่ใช่เลยว่าจะเน้นให้มันฟูแล้วก็แบบ ไม่ใช่ก็จะเทคนิคพิเศษของเชียร์นะคะนี่ฉันจะเน้นให้มันฟูนี่ฉันก็จะตีไป <laughs> นี่ฉันก็จะตีไปประมาณ <laughs> ไอ้ฉันก็จะตีไปประมาณ2-3 แบบนี้น่าจะได้แล้วนะคะทุกคนแล้วฉันก็ไม่ใส่อะไรลงไปนะก็กินแบบเปล่าๆไปเลย คือมันเป็นแบบไข่เจียวแบบสูตรพิเศษสำหรับSuPungเลย ร้านอาหาร5ดาวทำอ่ะ นี่ขนาดปอกยังไม่แตกเลยอ่ะทุกคน เนี่ยยังกลมเกลียวเป็นเนื้อเดียวกัน ก็เสร็จแล้วนะคะ อาหารเช้าของเราก็เกิด เหตุการณ์ไม่คาดคิดนิดหน่อยก็คือเหมือนเตามันจะร้อนเกินเหตุนะคะ ปกติไม่เป็นงี้นะทุกคนจริงๆ ปกติกินได้แล้วแบบแม่นี้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตเอามือจับไข่พริกนะคะ เพราะว่าเผื่ออีกด้านนี่ไงอย่าดูคนที่เปลือกนอก ดูเปลือกในมันสิเห็นไหมเนี่ยเสิร์ฟไปอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าข้างในมันไหม้ใช่ป่ะล่ะก็ใครอยากกินแบบไม่ไหม้ก็แท้ๆกิน แห่นไข่นะคะ ไหนๆเราก็ทำแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องอนามัยมากเพราะเราทำเองกินเอง <laughs> ป้าสูกรอบนอกนุ่มใน detail มันได้ทุกคนถึงมันจะไหม้ <laughs> ประมาณนี้ได้กินได้กินได้สำหรับพี่เชียร์กินได้ เดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกันเลยนะคะ
อืม อร่อย
น้ำมันแบบ ทุกคนคะตอนนี้ก็สายแล้วนะฉันนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะดูหนังรอบเที่ยงตอนนี้ประมาณ 10 โมงแล้วฉันกลัวจะไม่ทันเดี๋ยวขอตัวไปรับเพื่อนก่อนนะคะไข่ก็ เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวไม่กินละ ทุกคนคะฉันได้ไปรับเพื่อนมาแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้กี่โมงแล้วนะมุก
10 โมง
ไม่สายเลยใช่ไหมสายไหม <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้
ไม่สายอะ
10 โมงแล้วแล้ววันนี้หนังที่ฉันจะดูอ่ะมันเพิ่งออกโรงวันแรกแล้วคือหนุ่มๆสาวๆมากันแล้วแน่นอนตอนนี้นะคะเดี๋ยวบัตรจองมันจะเต็มก่อนนะคะทุกคนจะขอตัวไปแต่งตัวแต่งหน้าอะไรก่อนนะ ตอนนี้ฉันก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสรุปก็คือตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
10 โมง
ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคนก็คือจากที่ว่าจะจองตั๋วตอนรอบ 11 โมงก็คือไม่ทันแล้วนะต้องไปเป็นรอบบ่ายนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่ารอบบ่ายจะเต็มหรือยังก็รีบไปดิเดี๋ยวต้องรีบไปก่อนนะคะทุกคนไปเจอกันที่ โรงหนังค่ะ ทุกคนคะเชียร์เอากล้องเข้าห้างไม่ได้นะคะเพราะว่าแบบโรงหนังเชียร์มันไม่ใช่แบบเมเจอร์นะมันแบบว่ามันเป็นโลตัสอะทุกคนแล้วมันก็จะมีโรงหนังข้างในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาไม่ ไปสิ <laughs> เขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปนะคะไม่งั้นน่าจะถูกยามไล่ออกมางั้นก็ เดี๋ยวต้องรีบไปจองตั๋วแล้วนะคะขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวมาดูหนังเสร็จก็ จะมาถ่ายอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เชียร์กับเพื่อนก็ดูหนังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนุกปะ อันนี้มาซาน
น่ากลัวน่ากลัวมาก
ขำกันทั้งเรื่อง <laughs> ก็นั่นนะคะทุกคนเนี่ยดูดิแบบ เอาดีๆ
อ้าวก็ฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวกลับมาประทาของมาส่งดิ
อะไรนะพูดชัดๆดิ
<laughs>
<laughs> เร็วๆทำไม
ฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวกลับ ของอีมาส่ง
ของอะไร
ของแม่
ก็รักตังแม่มาดูหนัง <laughs> โมเมนนั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปส่งเพื่อนก่อนนะคะแล้วก็จะกลับบ้านเอ๊ะ รอก่อนแป๊บนึงได้ไหมขอไปซื้อของก่อน เดี๋ยวไปส่ง ขอร้อง <laughs> น้ำหนักขึ้นน่ะ
น้ำหนักขึ้นแล้วสิแสดงว่าเนี่ยลดน้ำหนัก
กินต่อค่ะทุกคน <laughs> ไม่ลบอันนี้ไม่เอานะ กัปตัน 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 ไม่ดังแล้วยิ่งจังกัปตันเอาสู่คือมันนิ่งเทล่ะ กัปตัน แล้วนี่หลับจะตายเนี่ย ทุกคนคะตอนนี้เพิ่งจะ บ่ายสองครึ่งเองนะคะทุกคนฉันนึกว่า5 โมงไปแล้วแบบท้องฟ้าอึมครึมมากดูดิ ก็แบบเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่าเชียร์ต้องรีบไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็ยังไม่สระผม <laughs> อาบน้ำเฉยๆเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปเจอคนมาเยอะนะคะเพราะว่าไปห้างมาเนาะเดี๋ยวแบบเผื่อติดเชื้ออะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะขอไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนกลับมาอีกทีตอนประมาณ5 โมงนะ สวัสดีค่ะวัยรุ่นตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะดูสภาพเพราะว่าดูดิดู <laughs> พี่เชียร์ไม่ได้อาบน้ำเลยเผื่อหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ <coughs> เล่นกับสุดหล่อก่อนว่าไงคะสุดหล่อทักทายกล้องหน่อยเร็วทำไมหน้าเป็นอย่างงี้กับตันทำหน้าเราหล่อไม่เป็นหรอตัน ได้ออกช่องทั้งทีนะเว้ย เอ้ย จะบอกว่าอะไรอะไรเว้ย เอ้ยเอ้ยเย็น <laughs> ก็คือ ทุกคนจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนใช่ไหมไอ้กัปตันอะ มันถูกโกนขนแบบโกนเกลี้ยงเลยแล้วทีนี้ก็แบบนี่แหละทุกคนก็พามันไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะไปตีแบดตีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เลยเนี้ยมีคนเขาบอกว่าไอ้กัปตันอะเหมือนหมาเซเว่นเลยก็เหมือนแบบว่า <laughs> เหมือนหมาแบบขี้เลื้อนอะไรอย่างเงี้ยสงสารโอ๊ย นี่ไงพอพูดแล้วมันเศร้าเห็นไหมล่ะก็แบบสงสารมากเลยทุกคนแต่ก็จริงอะสภาพตอนนั้นกัปตันคือแบบเดี๋ยวมีรูปไหมวะอาจจะมีรูปนะคะนี่นะคะรูปตอนมันโดนโกนขน แต่ตอนนี้ทุกคนกัปตันได้เปลี่ยนไปแล้วนี่ คือมันไม่ใช่ขนร่วงดูดิคือขนแบบเงามากเลยอะดูดิแล้วก็น่ารักด้วยกัปตันทำอะไรแล้วก็ <laughs> ถึงจะมีขนสวยๆขึ้นมาแล้วแต่ก็เหมือนเดิมนะคะกัปตัน นี่ไอ้กัปตันมันสั่งอะไรได้อยู่นะคะ มันแบบไม่ได้แบบใบเบอร์ขนาดนั้นเอามองอะไรวะนะมันก็ไม่ได้ใบเบอร์ขนาดนั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะ ทุกคนทำการฝึกมาเป็นแรมปีนะคะ ใช่ไหมกัปตันคือแบบฝึกกันมานานมากก็ขอโชว์หน่อยละกันบอกให้คอยก็คอยเอ้ยนี่กัปตันนะเอ้า คอยนั่งก่อน เอา กัปตัน โอ้ยแล้วเนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อนทำไมชอบนั่งเทียบผู้ใหญ่วะกัปตัน ผู้ใหญ่วะสัตว์ กัปตันนั่งข้างล่างก็ โอ้ยนั่งข้างล่างนี่ตรงนี้มานี่ไม่ลงไปข้างล่างสิแล้วก็นั่งลงแล้วก็นั่งลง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 กัปตันเขาไว้เลยนี่ไงเก่งไหมจะเก่งแต่ตอนมีขนมให้นี่แหละกัปตันเขาหน่อย ข้างนี้ <laughs> ข้างนี้ แล้วข้างนี้ กัปตันขอมือ นี่แหละค่ะทุกคนทำเป็นอยู่อย่างเดียว อย่างอื่นเอ้ย มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นกระดูกซากฟอสซิลเมื่อหลายสิบปีก่อนของโปรดของเล่นคู่ใจกัปตันนะคะ นี่นะ ไปหยิบมา พอเหอะไปละ เจอกันสำนี้แหละเรานะตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะทุกคนคือทั้งหมู่บ้านก็คือเหมือนแบบเขาจะ เริ่มปิดไฟนอนกันแล้วนะคะส่วนบ้านจะก็สว่างอ้างจ้างเลยก็คือ <laughs> ไม่นอนกันทั้งบ้านแต่ก็เชียร์จะต้องเปลี่ยนเวลานอนแล้วค่ะทุกคนจากที่นอนประมาณ 7-8 โมงแต่เช้าอะไรเงี้ยนะเชียร์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นนอนประมาณไม่เกินเที่ยงคืนนะคะเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วแล้ววันนี้ฉันก็ต้องเปลี่ยนเวลานอนวันแรก <laughs> ไม่รู้จะนอนได้ไหมแต่ก็จะให้นอนไม่เกินเที่ยงคืนนี้นะคะ แล้วสำหรับใครที่งงนะคะว่าอ๋อทำไมบ้านเชียร์ไม่กินข้าวเย็นข้าวค่ำกันก็คือบ้านเชียร์ ตื่นไม่พร้อมกันนะคะคือข้าวเช้าอะก็แทบจะไม่ได้กินมื้อเดียวกันเลยคือใครตื่นมาก็กินเลยก็แบบสั่งข้าวไว้ให้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วตอนนอนก็นอนคนละเวลากันแบบว่าแม่ก็ต้องตื่นตอนเช้ามาทำแบบความสะอาดบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบพวกพี่แชมป์พวกพี่ทีมงานก็ตื่นกัน <laughs> หัวค่ำอะไรประมาณนี้เลยนะคะก็เลยแบบแล้วแต่คนอะแล้วแต่ความศรัทธาว่าจะกินข้าวค่ำกันหรือเปล่า แต่เชียร์ไม่กินนะคะเพราะว่าเชียร์จะไดเอทหุ่นเดี๋ยวอ้วนชิบหายเลย นั่นแหละค่ะทุกคนเชียร์ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ